ใช่ครับใช่ครับที่ปี 54ที่เราไป
ตอนนี้ก็อยู่คลอง 6 วา
มีกระสอบไป 65 65
สายล่างนะ คือว่าเมื่อกี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเมื่อกี้เรามาจากคลอง13ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเราตันแม่น้ำ
คือถ้าเกิดเมื่อกี้ที่เรามาตรงนี้เพราะว่าเราไปกังวลเรื่องแม่น้ำป่าสักที่น้ำป่าสักท่วมที่ แถว เพชรบูรณ์หล่มสักแต่แล้วแม่น้ำป่าสักมันไหลมาอย่างนี้มันก็จะไหลมาจากด้านเหนืออะไรก็จะผ่านเพชรบูรณ์ผ่านอะไรมา แล้วก็จะมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทั้งที่เห็นน้ำท่วมเนี่ยอยู่ก่อนถึงเขื่อนป่าสักคือก่อนที่น้ำไหลลงเขื่อนพอไหลลงเขื่อนป่าสักปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาแม่น้ำป่าสักต่อมันจะแยกไปสองทางคือไปทางซ้ายเนี่ยก็จะออกไปน้ำเจ้าพระยาแล้วตรงเขาเรียกประตูน้ำพระราม6แล้วก็จะแบ่งลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมาคลองทางคลองระพีพัฒน์ ลงมาระพีพัฒน์ก็จะแยกไปสองฝั่งอีกระพีพัฒน์แยกตก ไปแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้วระพีพัฒน์แยกใต้ก็ลงมานี่แล้วก็จะมาเจอคลอง3คลองระพีพัฒน์ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อคลอง13ก็น้ำก็จะโรยลงมานะโรยมาอย่างนี้คลอง13นั้นที่เราเห็นว่าน้ำล้นที่ไอ้ ป่าสักที่หล่มสักนะไม่มีผลกระทบกับกรุงเทพเพราะว่ามันอยู่เหนือเขื่อนไปอีกนะตอนนี้แม่น้ำป่าสักเขาก็ความจุค่อนข้างเยอะเขาก็จะปล่อยน้ำลงมาเยอะหน่อยแต่น้ำที่ปล่อยลงมาก็ไม่ได้มาที่กรุงเทพโดยตรงส่วนหนึ่งจะถูกตัดออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะแบ่งเป็นสองสาย ตัดออกมาทางไอ้ตรงคลองแม่น้ำป่าสักแหละไปลงแม่น้ำเจ้าพระยา นะ
พระรามหก
ข้างบนแล้วที่เหลือก็จะโรยลงมาแถวคลองอะไรระพีพัฒน์แยกใต้
พระรามหก
เนี่ยอยู่แยกใต้ใช่ไหม
แยกใต้นี่แยกใต้นี่คือแยกตก
แยกใต้ลงมา แล้วก็แยกตกไปนี่ตรงนั้นที่เหลือก็จะส่วนหนึ่งจะลงมานี่แต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็จะมาถูกตัดด้วยคลองรังสิตอีกส่วนหนึ่งแล้วตอนนี้เรามาถึงคลองหกวาสายล่างก็คือตรงนี้อันนี้ถือว่าเป็นหน้าด่านกรุงเทพแล้วตรงนี้นะเพราะว่าเลยไปหน่อยเนี่ยก็จะเป็นหนองจอก ทางด้านนู้นนะแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นสายไหม นะตรงนี้ก็จะไปเจอคลองสองหรือว่าจุดเริ่มต้นของคลองลาดพร้าว
อ๋อนี่ ครับ
ตรงหัวเลยนะก็จะเป็นคลองสองคลองสองก็จะลงมาถึงคลองลาดพร้าวถูกไหมตรงเนี้ย แล้วคลองสองคลองลาดพร้าวกันเดียวกันนี่ก็จะไหลลงมาแล้วตรงเนี้ยก็วิธีคือทางกรมชลก็ช่วยตรงนี้เป็นประตูกั้นน้ำอยู่ ส่วนหนึ่งคือจะไม่ให้น้ำเข้าไปในกรุงเทพก็จะดันออกไปทางขวาดันทางนี้คือดันออกไปทางแม่น้ำเขาเรียกว่าน้ำนครนายกแต่ว่าสุดท้ายมันคือแม่น้ำบางปะกง แล้วเกิดดันตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะไปเข้ากรุงเทพทีนี้กรมชลก็ช่วยดันออกอยู่ตรงเนี้ยคือดูดออกตรงนี้มันเหมือนก็มีคลอง อันนี้คือเข้าไปทางสายไหม
ครับ
นะแล้วแถวนี้ประตูน้ำกรมชลเป็นคนดูแลก็จะมีคลองย่อยทั้งหลายที่เราฟังคลอง3คลอง4คลอง5คลอง6คลอง7ที่คอยตัดน้ำมันก็จะมีประตูน้ำกั้นอยู่ กรมชลควบคุมเพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปในกรุงเทพนะ ก็สถานการณ์ก็ยังไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เราก็เฝ้าระวังตลอดแต่ก็ยังไม่ถึงที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเหนือเขื่อนขึ้นมาอีกนะที่แม่น้ำป่าสักที่บอกว่ากำลังล้นปล่อยแม่น้ำมาก็จะล้นแถวเหนือแล้วก็แม่น้ำที่ปล่อยจากป่าสักเขื่อนป่าสักมาไม่ได้มาที่กรุงเทพ 100% ส่วนหนึ่งก็ออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา
เราไม่ได้เป็น
ส่วนหนึ่งก็ลงมาทางระพีพัฒน์แยกใต้
มันจะได้ไม่ตรง
นะ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรใช่ไหมอาจารย์นะ
ยังไม่น่าเป็นห่วงแต่ก็อย่าประมาทไม่ได้นะ
ครับ
นั่นก็อย่างที่บอกเราก็เสริมคันไปแล้วเกือบ 200,000 ใบแล้วกระสอบแล้วก็จุดอ่อนต่างๆแล้วก็เตรียมทั้งบิ๊กแบ็กอะไรไว้อะนะ แล้วก็เตรียมพวกความแข็งแรงด้วยอย่าให้เขื่อนแตกเหมือนที่ ลมสักแต่ลมสักก็คือกระสอบทรายแหละมันก็พอน้ำเยอะมันก็อาจจะมีแต่ว่าก็น่าจะสถานการณ์ก็น่าจะ บรรเทาไปได้นะครับงั้นก็ไม่ต้องตกใจพวกเราวันนี้ก็มายืนยัน สถานการณ์นะว่าทางกรมชลก็ช่วยกันเราตลอดคุยกันตลอดนะประสานงานกัน ที่นี่สาวๆดูแลเครื่องไว้ เก่งนะ อยู่ที่นี่ประจำไหมจ๊ะ
ตั้งเช้า
อ๋อเปิดเป็นเหรอ
โทรไปคุยกับพี่ที่เปิดเป็นแล้วก็มาเปิดกันเพราะว่าเมื่อกี้ไฟตกค่ะแล้วเครื่องมันดับ
อ๋อ ไฟมันตกเหรอ โอ้ได้เลยเดี๋ยวเข้ากรุงเทพเลย นี่ดูจากไหนจากฝั่งนู้นมาเหรอ การออกไปทางนครนายก เนี่ยก็คือช่วยดันออกไปเพราะฉะนั้นตัวนี้คือน้ำที่ออกจากให้เข้ากรุงเทพ เพื่อดันออกไปทางนครนายกแต่ว่ามันจะยากนิดนึงว่า มันเป็นเนินไงมันจะออกไปยากมันใช้ปั๊มช่วยดูดไป นี่กี่ปั๊มกี่ตัวปั๊ม ตัว
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้น้ำก็เป็นน้ำดำนะครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ใช่ชาบูนะคุณผู้ชมฮะน้ำดำก็มาจากดินโคลนนะครับ
วิ่งส่งไปนะ ขอบคุณมาก
น้ำดำเลยครับอาจารย์ครับ
น้ำดำก็ออกมาจากไอ้ไร่นาเพราะว่าเหมือนกับมันหมัก มันตกอยู่นาก็ค่อยเหมือนก็เป็นไซโฟเข้ามา ก็ขอบคุณกรมชลมากเลยนะ นี่อยู่มาเก่าแก่นะเนี่ยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่รังสิตใต้นะครับคุณผู้ชมฮะกับจังหวัดปทุมธานีนะครับ
คือต้องอย่าลืมว่า ไอ้แต่ก่อนเนี่ยคลองพวกนี้ไม่ได้มีหน้าที่ระบายน้ำนะมีหน้าที่เอาน้ำเพื่อการเกษตร แล้วมันจะ reverse กันเลยอ่ะ ว่าคือมันเป็นหน้าที่เอากระจายน้ำเข้าตอนนี้เราต้องดึงน้ำออกเพื่อระบายออกแล้วบางทีมันจะมีจุดที่เป็นคอขวดเช่นประตูลอยน้ำอยู่เนี้ย ซึ่งแต่ก่อนมันทำหน้าที่เหมือนเป็นที่เก็บน้ำ ก็จะทำให้เรา ลอยน้ำออกช้าลงไปอะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานเลย แล้วหลายๆระบบที่เรารับมาจากกรมชลเนี่ยมันเปลี่ยนจากที่เป็นตัวกักเก็บน้ำมาเปลี่ยนเป็นการระบายน้ำก็อาจจะต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นอย่างที่คลองไหนที่เราไป ของลาดพร้าวอ่ะที่มีคอขวดอยู่อ่ะ
ตลอด
ก็ไปขยายมันกว้างขึ้นหน่อยใช่ไหม
ตอนนี้ที่ท่วมที่อยุธยาเนี่ยมีผลกับเราที่น่ากังวลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มันน่ากังวลเพราะว่าอย่างอยุธยาที่ท่วมเนี่ยก็เป็นจากการปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทใช่ไหมแล้วก็ที่ท่วมเนี่ยก็เป็นสภาพที่ไม่ได้อยู่ในคันกั้นน้ำก็เป็นบ้านเรือนเกษตรกรทั่วไปใช่ไหมพอเขาปล่อยมาเกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีก็จะเริ่มท่วมของเราเองเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดในกทมอยู่ภายในคันกั้นน้ำนะยกเว้นบ้านเรือนที่ลุกล้ำมาด้านนอก
ครับ
อันเนี้ยวิกฤตอยู่ที่ 3,500 ตอนนี้ก็ปล่อยมา
ครับ
2,300 ก็ยังมีเหลือเยอะ
ครับ
แต่ก็ประมาทไม่ได้เราก็ไปเถิมกันตลอดนะก็
มีประโยคหนึ่งคอมเมนต์มา
ครับ
เจ็บใจอยู่พิมพ์ว่าอยุธยาท่วมมิดกรุงเทพรอดเฉย
ไม่ใช่ต้องเป็นสภาพ ของเราก็ มันจะเป็นวิธีการ
การบริหารมานานแล้วตั้งแต่เราสร้างเขื่อน
ใช่ ก็เป็นแนวนี้เพราะว่าเมืองมันอาจจะคนละรูปแบบกันนิดนึง
นะครับ ครับ
แต่เราก็ส่งกำลังใจให้นะ
ครับ
เราก็ดูแลของเราเราก็ไม่ได้อยากให้อยุธยาท่วมหรอกเดี๋ยวก็อยากจะให้ทุกคนแห้งกันทั้งหมดแหละแต่ว่าคงเป็นแล้วก็ผมว่าเจ้าน้ำเจ้าพระยามันยาวมากไงของกรุงเทพพื้นที่เราไม่ได้ไกลมากกี่กิโลอะ เขื่อนเรากี่กิโลอะ
ปีแม่น้ำเจ้าพระยาปี8 8
มัน18 โลเองถูกป่ะแต่
ฝั่งละ10
บาง40 กิโลมันของเรามันไม่เยอะมันทำเขื่อนได้แต่พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยโอ้โหมันยาวทำเขื่อนรอบมันไม่ได้ มันเขื่อนมันต้องต่อเนื่องไงทำเป็นฟันหลอมันก็ไหลเข้าอยู่ดี
ครับ
มันการป้องกันจะเป็นคนละรูปแบบกันนะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะมันไม่ได้อยากให้คนอื่นท่วมเลยนะ
มันก็เกี่ยวกับประเภทของพื้นที่ด้วยเนาะ
แต่ว่า ใช่เป็นรูปแบบของการบริหารจัดการ
อยุธยาก็เป็นยังเป็นเมืองพื้นที่ปลูกครับ
การทำเขื่อนก็ไม่ได้ง่าย
นะแล้วก็ น้ำมันดำจริงนะ มันหมักหญ้าหมักข้าวมั้ง
เพราะว่าทำงานการเกษตร
มันไซส์โฟลมันคือ
มันคนละแบบกับน้ำในชุมชนนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปไหนต่อนะ
ไป
พักกรุงเทพแล้ว
สถานีหนองจอกครับผม
เอาละเดี๋ยว
อันนี้อยู่ชายแดนกรุงเทพแล้วยังไม่ใช่ชายแดนเต็มที่อ่ะอีกนิดนึงก็จะเป็นเขตหนองจอกละนะหนองจอกบ้านตรงนี้
หนองจอกครับ
หนองจอกแล้วก็ขึ้นไปนู้นก็เป็นสายไหม
เดี๋ยวลงไปก็จะไปคลองแสนแสบ
โอเคมันจะมีเป็นด่านไปนะก็จะมีคลองสองแบบคือคลองเหนือใต้คลองออกตกใช่ไหมเหนือใต้ก็เป็นเนี่ยแล้วมีพัดแยกใต้ลงมาถึงคลอง13แล้วก็ลงไปแล้วทางนู้นก็จะมีเนี่ยพวกคลอง2คลอง3คลอง4คลอง5คลองที่เป็นตะวันออกตะวันตกก็เริ่มจากด้านบนคือแม่น้ำป่าสักเลยอ่ะแล้วก็มีรถพิพัฒน์แยกตกแล้วก็มีคลองรังสิตนครนายกแล้วก็มาคลองบกวาสายล่างแล้วก็มาคลองแสนแสบแล้วมาคลองประเวศ ตรงนี้จะสองส่วน นี่จะตัดน้ำลงเจ้าพระยา กับลงแม่น้ำท่าจีไอ้น้ำบางปะกงนี่ก็จะลงมาด้านล่างก็ไปเจอเนี่ยน้ำที่เราตัดอยู่ ก็ต้องเสริมกัน โอเคครับป่ะ
เอาเราพักกันสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ